มาครับวันนี้ก็มาเลี้ยงงัวคือเก่าครับนะ ที่สุดท้ายท้ายสุดครับนะ โนนกกโพครับมานี่ เบิ่งครับแม่เดือนเรากล คนมันแทรกครับมันแทรกมันนกครับนี่หัวใหญ่ปานใดครับนี่ อุ้ยครับ เอ๊เป็นยังไงครับถ่ายไก่บ่ได้ว่ากล่องแอดมินครับเป็นไล่ๆครับเดี๋ยวเขาปรับขนาดภาพครับนี่ เบิ่งขนาดจากนิ้วครับ2 นิ้ว3 นิ้วครับโอ้ยความยาวครับ เอาครับ เอาครับ ไปแล้วบ่ครับ
บ่มีหมองเลย บ่มีเครือ
มีเครือว่าซั่นครับนี่ นี่ก็ต้นน้ำเกี้ยงครับนี่เด้อปล่อยท่วมน้ำลายใส่ครับ นี่ครับ ทุยทุยทุยครับทุยเลยครับนะน้ำลายใส่ครับ สิบ่ได้เป็นครับเป็นเข็ดนะครับเนาะ เป็นเข็ด ผู้เฒ่าเพิ่นพาวาเนาะ เพิ่นเป็นก็ให้เอาขี้เถ้า ไปหดเหงาเพิ่นไปปกเหงาเพิ่น เอาทำไมเดือนไปแล้วคนนี้ซ้ำนั่นก่อนครับนี่เอ๊ะเฮาไปเบิ่ง เอาไปไผเพิ่นบ่แม่นบ่ครับนี่ นี่ครับ
นอนรัดงัวในกอไผ่นี่
เอาไปเพ่นมานอน รัดงัวอยู่มุมนี้นะครับนะ คนละมุมคนละแก่อันไม่เดือนก็อีกขุดมันอยู่แก่พุ่น นี่เบิ่งเม็ดต่อว่าสิกวนมันไปใส่มันคือบ่กวน
โอ้ยกินลงมาก็สิทับไปดอกเฮ้อ
ครับมาสิบ่เบิ่งมันกวนมันอยู่โซนนี้เพิ่นท่านกวนครับ
บ่มีมัน
มันมีมันว่าซั่น ถ้าไม่จูไม่กวนใส่บุบาดนี่
พุ่นอยู่ข้างโพ้นพุ่น
พ่นใดพ่นนี่บ่
นั่นน่ะ
โอ้ยเบิ่งไกลๆครับท่านไปเบิ่งแม่จูมต่อครับ มาทางดังใส่กันจังไดเอ้า แม่จูมอากกวนมันอยู่นี่ละบาดนี่เป็นจังไดน้อเนาะให้เบิ่งไกลๆเบิ่งได้บ่
มันอยู่นี่
โอ้คือสับดีแต่ครับ
มันบ่เป็นหัว
มันเป็น ตะยอนว่าซั่น ยังมีหลายรุ่นอยู่ด้วยครับเนี่ยว่าสุดท้ายแล้วบ่แม่นตัวนี้ครับยังบ่ได้รุ่นอยู่ครับนี่ ครับ
มันมีแต่กำลังประโยชน์
โอ้ผลครับหลายตัวครับโอ้ย สับแล้วครับสับแล้วอุ้ย เนี่ย
มันกำลังจะย้อนยังว่า
โอ้ยครับ
มันก็เลยสับ
นั่นครับนั่นครับ เสียดายนะครับเป็นหัวอยู่เลยครับนี่
เป็นหัวเลย เป็นหัวอยู่ไหน
นั่นนะสับอีกแล้วครับ สับแล้วครับดามเสียมถึกแน่ๆครับถึกอุ้ย
เป็นหัว
นี่มันลงหัวครับ นี่ครับนี่ครับ กำลังลงหัวครับกำลังย้อนมาท่านเป็นจังซี่ครับกำลังย้อน
มันกำลังย้อน
กำลังสิจอหัวมันก็เลยอยู่ไกลครับ อยู่ไกลหาบไกลอุ้ยหมานเนาะครับนี่ โอ้เสียดายเนาะ อุ้ยหาบเป็นหาบเลยครับนี่ เอาไว้จักเดือนหนึงนี่รับรองหายครับ คนอื่นมากล ครับนั่นๆเสี้ยวอยู่เลยอู้
เบิดแล้ว
นี่
เท่าทายเท่านี้
เห็นบ่นี่เด่นหัวนึงว่าเอานะครับ
แต่มันน้อยจะไปหยังเนี่ยจะสิพังตัว
โอ้ปลูกไว้ว่าซั่นมันน้อยนะ เอาให้ก้นอยู่นี่แหละครับเข้าไปเบิ่งเจ้าต่อไปครับ ครับเอา ตีกลับไปแล้วครับ ของผู้ใดอยู่ในน้ำโอ้ของแอดมินครับอยู่ไกลๆเพิ่น เอาครับ นำลูกเขาแล้วครับบานนี้เอา แอดมินนี่เน้นลูกเขาล้วนๆครับนะ อ่ะเมื่อแล้วเพิ่งคือแล้วครับ ว่าสิพาไปเบิ่ง งัวกะเนี่ยมาอยู่ในลูกเขาครับนะ เบิ่งเพิ่นกลมันกะ บ่เป็นตะไปครับต้องรัดงัวจังน้อยกัน ไอ้นู่นก็หญ้าหลายอยู่ครับแต่ต้องมีคนมาเฝ้านะครับเนาะ จะมีแปลงหญ้าเพิ่นอยู่ด้านล่างนี่ลงไป แล้วก็ถ้าข้ามฟากมานี่ครับ ข้ามฟากมานี่ก็จะเป็นเขาครับถามถนนไปนี่ เขาท่านเกี่ยวครับตรงโน้น มันก็โพโน่นเถียงกงม่วงครับ เพิ่น เหลืองานเดียวครับนี่เดี๋ยวมาเฝ้าอยู่งานเดียวนี่เกี่ยวบ่แล้วเจ้าเดียวกันเหมือนได้เนาะ โอ้เจ้าเดียวกันครับแต่ว่าของสพสิงห์ทอง แต่ว่าเกี่ยวบ่หมดครับ พอห่อเขาก็ที่ไม่พูดระบาดนี่คนมาพี่ละเอ้า แอดมินมาพี่บ่ได้ถือมานำว่าสิมาเบิ่งเพิ่นกวนมันคือบ่คือหรอกครับมื้อนี้ งัวมาพี่แล้ว มาลัดพี่กันเพราะเนี่ยมาลัดอยู่คนเดียวอยู่นี่ งัวแอดมาหลายครับงัวแม่พันธุ์มาตัวเดียว งัวแอดมา1 2 3 4 5 6 7ตัวครับนะ แยกกันไปครับนะ เอามานี่ก็ส่ำนี้ซะก่อนครับสั้นๆน้อยๆครับว่าสิพาเบิ่งกลมันครับ งัวบ่อยู่ครับนะต้องมานำงัว ครับ ปัดงัวซะก่อนครับนะจัง เบิ่งสถานการณ์ใหม่ครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ